สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ ก็มาทักทายยามเย็นนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นงานหลากหลายสไตล์ไม่ว่างาน 6 ตะกอหรือว่า 3 ตะกอ มีสีเคมีแล้วก็มีสีธรรมชาติมาโคลนด้วยนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นงาน3 ตะกอนะคะ เครือหวานก็จะออกสีชมพูกะปินะคะ สวยมากๆค่ะ เป็นลายโคมนะคะ มีเชิงบนล่างคู่สวยมากค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นลายโคมนะคะ มีเชิงบนล่างคู่ เราสามารถใส่ด้านบนด้านล่างได้ง่ายนะคะ งานสวยมากๆ ท้องผ้าก็จะเป็นสีชมพูกะปินะคะ ชิ้นนี้ราคาก็แจ้งไว้ ราคานั้นก็พูดคุยกันได้นะคะ งานสวยมากๆ คัดมาให้ FC ได้ชม เป็นงาน3ตะกอขนาดของงานนั้น1คูณ2เมตร สีสวยมากๆค่ะ เป็นสีหวานนะคะ มาดูในชิ้นต่อไปนะคะ ที่2ก็คัดมาเช่นกันนะคะ สีแซ่บมากค่ะ ชิ้นนี้เป็นงาน3ตะกอเช่นกันนะคะ เรียกว่าลายโฮลเกียรตินะคะ เชิงช้าง สวยมากๆสำหรับสีนั้นก็จะออกสีกรมดำนะคะ สวยมากๆค่ะสำหรับลายโฮลเกียรติเป็นลายที่มัดยากมากๆค่ะ วัยรุ่นก็ใส่สวยนะคะ ดูแล้วแซ่บมากค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ สีแบบนี้ไม่ค่อยมีนะคะ มีชิ้นเดียวที่ทรายเห็นนะคะ ใครสนใจทักมาได้ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เพราะว่าลายโคลเกียรตินั้นมัดลายยากมาก มัดลายเต็มผืน ดูสวยโดดเด่นด้วยนะคะ มีเชิงล่าง และขอบก็จะเป็นสีแดงนะคะ ใส่แล้วขับผิวสวยงามแน่นอนนะคะ หาเสื้อก็ใส่ได้ง่ายไม่ว่าสีแดงสีเหลือง สีขาวสีน้ำเงิน พื้นก็จะเป็นสีกรมดำนะคะ สวยมากๆค่ะ หาเสื้อใส่ได้ง่ายมากค่ะ แล้วก็ขับผิวด้วย มาดูในชิ้นที่3นะคะ ชิ้นที่3ก็จะเป็นงาน3ตะกอทอมือนะคะ เป็นงาน3ตะกอลายนกยูงคู่นะคะ เชิงก็จะเป็นเชิงดอกกุหลาบ ท้องผ้าก็จะเป็นสีเหลืองอมส้ม สวยมากค่ะ มีเชิงล่างที่สวยงามเป็นรูปดอกกุหลาบ แล้วก็มีลายนกยูงคู่บนท้องผ้านะคะ มัดลายยากเช่นกัน ราคาก็แจ้งไว้ในคลิปนะคะ ก็พูดคุยกันได้ สีสวยมากๆค่ะ เป็นงานที่มีความประณีตแล้วก็เป็นงานที่มัดลายยากนะคะ ไม่แพง ปัจจุบันนะคะ เส้นไหมมีราคาที่แพง แต่ผ้าไหมก็ยังคงราคาเท่าเดิมนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาลายออกมานั้นได้สวยมากๆค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ หาเสื้อใส่ได้ง่ายด้วยชิ้นนี้นะคะ สนใจทักทายมาได้ค่ะ ราคาก็พูดคุยกันได้นะคะ ชิ้นที่ 4 นะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานสไตล์แบบโบราณมากๆค่ะ แต่ก็สวยนะคะ เป็นงานทอมือ และก็มีการทอแบบควบหางกระรอก การทอควบหางกระรอกนั้น ก็จะใช้เส้นด้าย2เส้นพันกันเสร็จแล้วจึงจะทอนะคะ ก็จะเกิดความเงาสวยแล้วก็หนาแน่นด้วยนะคะ เป็นงานที่มีความปราณีตเช่นกันนะคะ เป็นลายโบราณสวยมากๆ เรียกว่าลายผีเสื้อนะคะ บนท้องผ้าก็จะมีลวดลายที่งดงาม มีเชิงล่างสวยด้วยนะคะ เป็นสไตล์โบราณ แต่ว่าเป็นโบราณที่สวยนะคะ ไม่ค่อยมีเหมือนกันสำหรับลายนี้นะคะ วันนี้คัดมา 1 ชิ้นงานนะคะ สวยจริงๆ สีสันนั้นก็สวยนะคะ ถ้าคนสมัยโบราณเขาจะชอบลายผีเสื้อลายเล็กๆ ดูสวยดูโดดเด่น และงานทอหางกระรอกนั้นก็มีความยากเช่นกันนะเพราะว่าการที่จะทอนั้นจะต้องใช้ด้าย2เส้นพันกันเสร็จแล้วจึงจะสามารถทอได้ใช้ความสามารถแล้วก็ความอดทนด้วยนะคะ มาดูในชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่ 5 ค่ะ ชิ้นนี้ก็เป็นงาน6ตะกอนะคะ เป็นลายระยะกษัตริย์สีนั้นก็จะออกน้ำตาลกะปิเงาสวยมากๆค่ะ เป็นงานย้อมสีธรรมชาติเสร็จแล้วก็หมักโคลนนะคะ สีก็จะมีความเงาสวยละมุนด้วยนะคะ เป็นงานที่ย้อมมาจากสีธรรมชาตินะคะ เป็นลายระยะกษัตริย์ขนาดของงานนั้น1คูณ2เมตร ราคานั้นก็แจ้งไว้นะคะ สีนั้นก็จะออกละมุนมากๆ เงาสวยนะคะ สีธรรมชาติ สีธรรมชาติเป็นงานที่มีคุณภาพแล้วก็มีฝีมืออยู่แล้วนะคะ ใครไม่เก่งก็ไม่สามารถย้อมสีธรรมชาติได้ออกมาสวยละมุน สีเสมอแบบนี้นะคะ มาดูในชิ้นต่อไปนะคะ สวยมากๆสำหรับลายระยะกษัตริย์นะคะ ลายที่ 6 นะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นผ้าไหมแท้ทอมือเช่นกันเป็นสีธรรมชาติหมักโคลนนะคะ เป็นงาน6ตะกอ เรียกว่าลายนาคน้อยล้อมโคมนะคะ สวยมากๆ สีน้ำตาลออกกะปินะคะ ชิ้นนี้ขนาดของงานนั้น1คูณ2เมตรนะคะ มีเชิงล่างที่งดงาม บนท้องผ้าก็จะเป็นรูปนาคล้อมโคมนะคะ เป็นงานที่สวยจริงๆ มีความปราณีต แล้วก็มีความงดงามเรื่องสีธรรมชาตินะคะ สีก็จะออกเงาสวยละมุน ยิ่งใช้ยิ่งสวยนะคะสำหรับสีธรรมชาติไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ผลิตแล้วก็ผู้ใช้ด้วยนะคะ งานวันนี้เป็นงานที่คัดมาลงนะคะ เป็นงานที่สวยมากค่ะ สายชอบชิ้นไหนสายก็จะเอามาทำคลิป เพราะว่าแต่ละชิ้นงานถูกใจมากๆค่ะ ราคานั้นก็พูดคุยกันได้นะคะ อย่าขายขอบคุณมากๆสำหรับ FC ที่รับชมนะคะ แล้วก็ติดตามด้วยขอบคุณอย่างยิ่งนะคะ